เราโพแก้วสามพรานกระทุ่มแบน เขตสองพระครูก็มีนะครับ ก็จากการสืบสวนดูจากกล้องวงจรปิดซึ่งตามนโยบายผบตรเนี่ยตอนนี้เรา เราติดตั้งไว้หลายจุดไอ้พวกนี้มันไม่รู้หรอก พอไม่รู้ไปลักมาก็จะโดนเราติดตามโดยกล้องวงจรปิดก็ได้ประโยชน์ตรงนี้ก็เลย บอกให้ทราบว่าที่ไปทำอะไรเนี่ยหลายๆจุดหลายๆเดี๋ยวเจ้าของเขาจะมาเนี่ย เจ้าของติดต่อเข้ามาดูแล้วไปลักเข้ามาป้ายทะเบียนเก็บไว้ หลายรายการเลยเห็นไหมตะกร้าที่เห็นเนี่ย ตะกร้านี่ส่วนหนึ่งที่ว่าเขาลักมาแล้วก็ห่อตะกร้าทิ้ง เอาไว้ในบ้านในช่องนะครับ ไอ้ผู้ชายนี่ก็เป็นสามี ไอ้ทูล ผู้หญิงชื่อบุ๋ม ลูกสาวอีกคนร่วมกันใช่ไหมลูกอีกคนเนี่ยลูกชาย ลูกชายไม่เกี่ยวแล้วคนไหนเกี่ยวที่มาด้วยกันน่ะ คนนั้นที่มาด้วยกันใคร ที่เอามามากันหน้ารถไว้นี่แหละก็ท่านขี่ไปขี่มาเออแล้วแต่คุณ เออมันไม่รักกันแต่คุณเอาไปไปปังไปป้องไว้ นะอันนี้ไม่ได้
ลูกกี่ขวบแล้ว
ที่ตรวจเออลักรถไปด้วยกันไม่ให้ใครสงสัย
เด็กขวบ สอน สอนให้เด็กเป็นขโมย
วิธีการ เอออันนี้เป็นเป็นข้อคิดว่าต่อไปประชาชนจะรู้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้คนร้ายมันใช้วิธีการ อะไรนะบัง
แยบยนต์
บังแยบยนต์มากกว่าที่คิดเอาเด็กนั่งไปด้วยแล้วก็ใครก็ไม่รู้ตำรวจจะไปรู้ได้ไง นะครับที่ได้เพราะได้วงจรปิดหลายรายการที่เกิดขึ้นเนี่ยตอนนี้กำลังตามหาผู้เสียหายที่แท้จริงในคดีอยู่นะครับส่วนที่รถที่ท่านเหยียบอยู่นั่นก็ ดำเนินการจับมาได้สองคันแล้วสามคันนะ
คือรถถ้าก็ได้ได้เต็มคันเนี่ยมาสามคัน
เออ
แล้วนอกนั้นก็เป็นชิ้นส่วนอะไรโดยเฉพาะป้ายทะเบียนนี่เยอะเลย
สองคันอีกคันนึงจะเป็นอีกคดีนึงนะเออเด็กสองคันได้สองคัน เอาจะถามอะไรผมจะได้บอก
รถที่ได้มาเนี่ยเอาเอาไปไหนเวลาได้ไปจริงๆรักจริงไหมเอาจริงอ่ะ
อ่าถาม
สั้นง่ายได้ใจความรักรถจริงไหม
เขามาขาย
ถามว่ารักรถจริงไหมเออสั้นง่ายจริงแล้วเอาไปไหน
ก็เขาก็มารับต่ออีกที
ใครอ่ะ
เพื่อน
เพื่อนก็คือทำเป็นกระบวนการเรามีหน้าที่สาะหาแสวงหาแล้วก็ส่งต่อ ใช่ป่ะ ทำมาเขารวมๆแล้วรวมได้สักกี่คันแล้วเออสวย
เจ็ดแปดคัน
เจ็ดแปดคันเองแล้วป้ายเยอะแยะเลยอ่ะ แล้วยังไง ฮะ
แค่นี้เลย
แค่นี้เองคัน
เอาแล้วพี่ไม่ได้ตั้งเป้าเหรอเห็นบอกตั้งเป้าเดือนละสองคัน
คันขายได้กี่ตังค์
ขายได้เท่าไหร่ขายได้คันเท่าไหร่ พันห้า พันห้าเอง
จากเราเองพันห้าเอง
พันห้าเอง
อืมเคยติดคุกติดตารางไหม
ราคาสี่ห้าหมื่นหรือพันห้าอันนี้เครื่องมือ
โอ้
เห็นไหมจะมีเหล็กเจียอะไรเนี่ยไขควงใช้วิธีการขาย
เราเป็นช่าง รถมอเตอร์ไซค์หรือเปล่าเป็นช่างป่ะ ไม่เป็น เคยถูกจับมาก่อนไหมคดีเกี่ยวกับเรื่องลักทรัพย์ เคยไหม ยังไม่เคยเลย
เคยโดนสนสำเร็จ
เราเลือกรถเป้าหมายเลือกรถยังไง รถเป้าหมายเลือกยังไง
อันดับหนึ่งอันดับสองที่ต้องการ
อ่า เวฟเป็นหลักเหรอ ทำไมถึงเลือกเวฟเพราะว่า
ฮอนด้าเวฟ
อย่างนี้แสดงมีมีลูกค้าสั่งไหม
ไม่เขาไม่ได้สั่ง เพื่อนมันมา
เพื่อนมันจะบอกว่าต้องเอาเว็บใช่ไหม
ไอ้เหตุผลที่ไปกับสามีภรรยาเพราะอะไรที่ไปสองคน ไปคู่กันนะ ขับกลับไปคันนี้
หนูจะขี่รถหนูไปส่งเขาไง
ก้มถ่ายก้มก้ม ถ่ายวิดีโอ
ก็คือขับรถไปด้วยกันพอถึงเวลารักได้ก็ไปส่งเสร็จก็อันนี้ก็กลับ
แล้วลูกอ่ะทำไมต้องลูกไปด้วย
ไม่มีใครอยู่บ้าน
ไม่มีใครอยู่บ้านอยู่บ้านก็เลยไปด้วยบ่อยไหมที่เอาลูกไปด้วยกี่ครั้ง
เพิ่งจะออกไปแค่ครั้งสองครั้งนี่เอง
ที่เอาลูกไปด้วยนะได้รถมากี่คันละ ที่เอาลูกไปด้วยได้รถกี่คันละ
มีอยู่คันเดียว
ทำมานานเท่าไหร่แล้ว ทำมานานเท่าไหร่ เวลา
นานไหม
ทำนานทำมานานหรือยัง
สองปีไหม
กี่ปี ปีกว่า ปีกว่า
ปีกว่าที่ทำมาเงี้ย
อาชีพหลักเราทำอะไรอยู่ ฮะ ช่างโฟม อยู่โรงงานทำโฟมที่ไหน สายห้าแล้วรถคนงานด้วยกันเคยเอาไหม
เดือนนึงได้กี่คันปกติ
แล้วแต่
บางทีก็ไม่ได้ก็ได้
บางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้แล้ว
ไปหาหารถเนี่ยไปหาที่ไหน ส่วนใหญ่หาตามไหน
โดยมากจะเป็นที่อะไรบ้านหรือว่าตามตลาด
รถ
ห้าง ไปเรื่อยๆ
แล้วที่ไม่ได้นี่เพราะสาเหตุอะไรอ่ะที่เวลาไปขโมยแล้วไม่ได้ เขาล็อกดีหรือยังไง
ไปมัน เช้ามั่งทีอะไรมันก็ไม่
ไม่โอกาสไม่เหมาะ
เห็นไหม ที่ที่ถามเนี่ยเนี่ยพูดด้วยตัวเองไม่มีใครไปบังคับ แล้วรถแม่งจอดไว้คือตกโอกาสก็เอาละ ซื้อกันมาสี่ห้าหมื่นเหลือแค่พันห้า
แล้วยังกับรถถ้าไปเจอเขามีการล็อกโซ่ล็อกกุญแจทำไง เรามีวิธีการยังไง
นี่ กุญแจใช้กุญแจ
ถ้าใช้กุญแจเนี่ยใช้อะไรใช้ครีมตัดป่ะ เวลาเขาล็อกกุญแจน่ะ
ไม่ถึงสิบวิอ่ะ
มันก็ แล้วแต่
ถ้าคันที่ล็อกทำยังไง
ส่วนใหญ่เอาอะไรไปบ้างอุปกรณ์อ่ะมีอะไรบ้างเป็นหลัก
เครื่องมือเราหลักๆมีอะไร มีอะไรบ้างใช้เนี่ยให้เขาหยิบไปดู
เสียบข้างใน
เสียบยังไงทำท่าให้ดูดิเอาเอาไอ้กุญแจสมมติอ่ะ ลองลองกุญแจดูสักอันหนึ่งดูดิแบบไหนทำทำท่าดิเอาคุณนายยกคุณนายลุกตามเลยดิลุกตามเลยยืนก็ได้ยืนก็ได้ยืนยืนเลยขนาดขนาด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มาแล้วยังไง
อ๋อเสียบเข้าไปแล้วก็
บิด
บิดบิดใช่ไหม
บ้ากุญแจนะ
บิดแรงไหม นิดเดียวหักก็มี โอ้โหดีเว้ยไอ้แค่นี้ใช้
ถ้าบิดแล้วส่วนมากจะไปได้หมดทุกคันไหม
แล้วแต่
ในในทำท่าจอยในในในจอย
อะไรหักไอ้ตัวนี้หักเลย
แต่แต่เวฟนี่ได้ใช่ไหม
มันไม่แน่ครับ
แล้วแต่ยี่ห้อ
แล้วอะไรที่ง่ายสุดรถ
ตกเรียบร้อยเรียบร้อยมันมันทำใหม่
เอาไปกี่คันแล้ว
มันเอาแน่
ฮอนด้าคลิกเอาไปกี่คันแล้วฮอนด้าคลิกได้ไหมไหมแล้วยังไงแจพวกนี้เราก็ปิดได้เหรออย่างนี้ก็ปิดได้
ไม่ได้
เอาแล้วทำไงมา
อันนี้มันกุญแจที่บ้าน
ฮอนด้าคลิกสามพัน
ของที่เราทำแล้วเรามาส่งเองที่ล็อกสเตอร์ทำไงถ้าเกิดมีล็อกสเตอร์
ถ้ามีกุญแจตรงนี้ล็อกทำไง
เยอะไม่
ขึ้นศาล
ไม่เอา
เพราะมัน
ไม่มี
กุญแจนี่มา
ไม่มีคีย์ไปตัดเหรอ
แจนั้นมันอยู่ก็ติดมาอยู่ตรงล็อกอยู่ในเบาะอยู่ใต้เบาะอย่างเงี้ย
เดี๋ยว
ไม่ได้ตัดไปมันอยู่ใต้เบาะ
แสดงไม่ได้ล็อกตรงนั้น
ครับ
ล็อกเฉพาะคออย่างเดียว
ครับ
อ่ะเดี๋ยวอีกคำถามหนึ่งเงินที่ได้มาเอาไปทำอะไร ที่ขายได้เอาไปทำอะไรบ้าง เงินที่ได้มา
ซื้อเลี้ยงลูกเต้า
เลี้ยงลูก เอาไปซื้อยาป่ะมีไหม
ติดยาไหม
ไม่ติด เอาไปขายเอาไป
อันนี้ผู้ต้องหารับว่าอันเนี้ยเป็นสมุดคู่มือซึ่ง ประจำรถเนี่ยพอลักมามาเยอะๆหลายคันก็มาพักรถไว้ก่อน ก็มีผู้ต้องหาที่กำลังกำลังขยายผลอยู่เนี่ย
นี่เท่ากับที่เราพบรถเนี่ยแค่สองสามคันแต่ว่าสมุดคู่มือกับป้ายทะเบียน
มันได้แปลงไปแล้วได้แปลงไปแล้วเนี่ยคู่มือที่เต็มเลย
สิบหกครับ
สิบหกเล่ม
นี่ก็ไม่น้อยกว่าสิบหกคันแล้ว
ก็คือ
ใช่ไหม
ที่มีคู่มือนี่
ทำมากี่ครั้งอ่ะเอางี้ได้กี่คันแล้วเอางี้
คู่มือเนี่ยตอนหนึ่งเล่มตอนหนึ่งครั้งใช่ไหมของรถที่ขโมยมา
กี่ครั้งถามมากี่ครั้งทำมากี่ครั้งนะที่ได้รถ
ทำมาได้หลายครั้งเลย
เท่าไหร่ประมาณ
ประมาณสิบกว่า
เออสิบกว่าก็ประมาณรถ
นี้เสียคัน
ที่
ป่าไม่เกี่ยวกับที่ว่ามันมีคนมาหาเป็นแรงพัก
ที่
ว่าไปแร่ว่าไปแร่
เขาไปทำ
ฮอนด้ามียามาฮ่าถ้ายามาฮ่า
แล้วรถที่ทำแล้วเนี่ยเราเอาไปส่งหรือว่ามีคนมารับ
ไอ้ตอนดูตอนออกนะช่วยออกกระจายวิธีการคนร้ายนะเขาจะได้ระวัง
วิธีการ
แต่ได้บางทีแค่นี้มันปึ๊บเลยไม่มี
พยายามล็อกล็อกให้
ล็อกล็อกล็อกให้เยอะเอาไว้ล็อกหลายๆอันตัดอะไร
ทำให้เสียเวลานานขึ้น
นี่แสดงว่าป้ายทะเบียนทุกคันเนี่ยเราลักมาทุกคันใช่ไหมเนี่ย
ง่ายเกินไป
ทุกคันนะไม่ได้ไปเก็บมานะ
ที่ก็มี
นี่ไปเก็บตัวไหนอ่ะแสดงว่าลักมาทุกคันไม่งั้นอยู่ในบ้านได้ไง
เดี๋ยวเจ้าของกำลังจะตามมานะกำลังตามมา
ตอนนี้ผู้เสียหายที่ทราบแล้วมาดูรถ
กำลังกำลัง
อยากกำลัง
ติดต่อแล้วติดต่อแล้ว
ครับแล้วเปลี่ยนแล้วก็กำลังเดินทางมาครับ
ในในครอบครัวมีใครติดยาไหม
ไม่มี
ไม่มี
ขนาดเสกยังเอาไม่อยู่เลย
ไม่มันอยู่ในถังอยู่ในบ่อ
ไอ้เตกนี่